เนี่ยไม่ว่าจะวิธีการหรือแรงจูงใจอะไรเงี้ยมันผิดไปหมดนะครับซึ่ง เราจะมาพูดถึงใน part นี้ว่าแล้วแรงจูงใจของตำรวจด้อมน่ะมันคืออะไร นะครับอาจจะมีการเกริ่นไปประมาณนึงแล้วเนาะว่าตำรวจด้อมเนี่ยความต้องการแท้จริงคืออะไร นะครับถ้าเรามองแบบผิวเผินเนี่ยอาจจะเป็นแค่เป็นคนบ้าอำนาจแบบว่าจุกจิกนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่อย่างที่เราพูดกันไปนะครับว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นมาจากความรักความชอบ ในตัวของด้อมในตัวของศิลปินหรือสื่อหรืออะไรต่างๆที่เขาชอบนะครับผมแต่สำหรับบางคนเนี่ยบางทีอาจจะเกิดจากเรื่องของการพยายามจะปกป้องมากเกินไปจนเขารู้สึกว่ามันกลายเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์จนไม่สามารถแม้แต่แปดเปื้อนนิดเดียวก็ไม่ได้นะครับซึ่ง
อืม
ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่คนยุคนี้กำลังเป็นอย่างหนักก็คือ parasocial นะครับหรือว่า โซเชียลมีเดียแบบด้านเดียวนะครับอย่างเช่นอารมณ์แบบว่ายูทูบเบอร์หรือสตรีมเมอร์อะไรเงี้ยที่โดนคุกคามโดยแฟนคลับที่ไม่ค่อยปกติหรือ stalker อะไรเงี้ยเพราะเชื่อว่าเขาเหมือนพูดกับคุณโดยตรงจนคุณไม่มีฟิลเตอร์แยกความคิดว่าเอ้ยเขาพูดในฐานะที่คุณเป็นแฟนคลับนะอะไรแบบนี้ต้องมีการวางตัวบ้างอะไรบ้างนะครับผมซึ่งมีคนให้เหตุผลนะครับว่าบางทีการเป็นตำรวจด้อมเนี่ยเป็นผลพวงที่เริ่มต้นมาจากความกลัวเว้ย กลัวว่าศิลปินจะโดนเกลียดเพราะว่าแฟนด้อมทำตัวไม่ดี เราเห็นเยอะไหมเราพูดกันตรงเราอยู่ในวงการอนิเมะเกมการ์ตูนอะไรต่างๆแล้วเนี่ยจะมีการ์ตูนบางเรื่องที่คนมองลบเลยเพราะแฟนด้อมแม่งน่ารำคาญมีไหมอ่ะผม
อืม
มี
ออกตัวเลยผมออกตัวเลย
มี มีมี
มี
ผมขออนุญาตออกตัวเลย
มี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 
ผมพูดตรงๆว่าผมรำคาญแฟนด้อมนะผมไม่ได้รำคาญการ์ตูนนะผมรู้สึกรำคาญแฟนด้อม อย่างไยบะหรือไม่ก็มาฮีโร่ช่วงที่มันฉาย peak ๆอ่ะแล้วจะมีแฟนคลับออกมาแบบ
อ๋อ
วางตัวกลางแบบว่าเอ้ยแม่กูดีกว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้แล้วแบบว่าแม่กูภาพสวยนะเว้ยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยซึ่ง no hate to ตัวอนิเมะหรือคนวาดหรืออาจารย์หรืออะไรนะแฟนคลับดีๆก็ไม่มีปัญหานะแต่ผมโคตรเกลียดพวกแฟนคลับแบบนี้เลยที่ต้องมาวางตัวหรืออะไรแบบนี้ในโลกออนไลน์อะไรเงี้ยพยายามจะแบบว่า ต้องสร้างภูมิมาไว้ก่อนแบบประมาณว่า เนี่ยกูมีความชอบธรรมเว้ยกูเจ๋งอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่ากูปกป้องด้อมกูเว้ยอะไรอย่างงี้กูรักมากอะไรอย่างงี้ ที่เหมือนกันไหมมีความรู้สึกเหมือนกันไหมว่าบางทีเราไม่ได้เกลียดศิลปินหรือแฟนคลับหรืออะไรเลยแต่ผมพูดเลยว่าผมไม่ชอบ แฟนคลับด้อมเนี่ย แต่ก็เลยทำให้รู้สึกว่าไม่อยากดูการ์ตูนเรื่องนี้ไปด้วยเพราะว่า เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากไปสุงสิงกับคนพวกนี้เหมือนกันได้พอละครับ
โอ้โห เอาเอากี่รอบดีพี่
<laughs>
<laughs> แบกเลย
เอาที่เรารู้สึกว่าแสบเจ็บแสบในสำหรับเราจริงๆคันๆเลยพูดแล้วคันเลย
เจ็บแสบบอเจ็บแสบบอ โอ้โหเอาฝั่งไอดอลแล้วกันอะเอาสักเกมไปดิเอามีสองเจ้าใหญ่เอาอะฝั่งตัวแอนแล้วกันแอนอันนี้ผมไม่ได้เจอกับตัวแต่ว่าเห็นอยู่ในเหตุการณ์แล้วกันอย่างเช่น มันจะเป็นในอารมณ์มาในแบบอะไรนะคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลย
อืม
แล้วเขาไปพูดไปโพสอะไรที่มันอะไรนะเรียกว่าดู โง่ดูโง่แล้วกันดูแบบ
อืม ดูไม่คิดอ่ะ
<laughs> ดูโง่ในสไตล์เขาอ่ะเออดูไม่คิดอ่ะ
ดูไม่ค่อยคิด อืมอืม
ใช่ใช่ ประมาณนั้นเขาถามว่าอันนั้นผมจำได้ผิดแล้วถามว่าอะไร Idol Master นั้น มีภาค 1 2 3 4อะไรเงี้ยแหละไปโพสต์แล้วเขาก็โดน
อา
รถทัวร์ลงแล้วก็ล้อเลียนอะไรว่าไป
อ๋อกลายเป็นมีมกลุ่มกลายเป็นโจ๊กอา
โดนเพจเอาไปล้อเลียน กลายเป็นโจ๊กช่วงหนึ่งอะไรอย่างงี้แล้วเขาก็ อะไรนะคนที่โดนก็เขาก็แบบ <chuckles> ยังไงดีจะโดนรถทัวร์ขนาดนั้นอะพี่เขาก็แบบหายไปเลยอะ delete ตัวเองไปจากตรงนั้นเลยอะพี่แบบ
อืม
คือผมตามเขาอยู่เปล่าเขาก็บล็อกผม
อ้าว
เขาก็ลบแบบลบทุกคนออกเลยรอบตัวออกหมดเลยแล้วก็ไปเคลียร์ใหม่เริ่มใหม่อะไรอย่างงั้นน่ะโคตรแย่
อืม
โอ้โฮ
<chuckles>
อันนั้น
<chuckles>
เออ
แค่เขา
นานแล้วแต่นานแล้วแต่นานแล้ว
แค่โพสต์ อันนั้นเขาแค่โพสต์ไอ้นี่ใช่ไหม
เขาโพสต์ด้วยความไม่รู้เฉยเลย
อืมแค่ไม่รู้
เออเขาโพสต์ด้วยความไม่รู้เลยเว้ยเขาพิมพ์อย่างงี้เขาพิมพ์ประมาณว่าแบบอะไรนะปกติไอ้
แบบว่า
Idol Master อะมันจะเรียงเป็นอย่างงี้เปล่ามันจะเป็นชื่อภาคเลยอย่างภาคแรก Idol Master ธรรมดา Cinderella Gay เอ็ดแล้วก็ Side M อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไปพิมพ์ว่า1
อ่า เฮ้ย
2 3ภาค 1 2เออซีซั่น1ซีซั่น2ซีซั่น3อะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่งมันดูแบบอย่างงั้นน่ะ
ซินเดอเรลล่าไม่มีเกย์
<chuckles> อย่างที่บอกไปตอนแรกอะดูโง่อะแล้วเขาก็โดนลงรถทัวร์ลงปุ๊บแล้วก็จุ๊บตัวแล้วหายไปเลยอย่างงั้นน่ะ
อุ๊ยเขาพิมพ์เขาโพสต์แค่นั้นเองต้องโดนขนาดนั้นเลยเหรอ <chuckles>
คือบางทีเราก็ไม่รู้ว่าคนพิมพ์เป็นคนแบบไหนใช่เปล่าล่ะเอออารมณ์แบบบางทีเขาอาจจะแค่แบบเหมือนอยากมาหาเพื่อนคุยหรือพิมพ์อะไรแบบบางที
หนักอยู่เอาตรงแอบสงสารเลย ใช่ๆ
ไม่ได้เป็นอะไรที่มันร้ายแรงมากหรอกแต่คนแบบ
อืมๆ
เหมือนอยากเหมือนระบายอารมณ์จากความโกรธจากอะไรสักอย่างมาแล้วมาเห็นเป้าพอดีก็เลยแบบ <tsk> มาขอซ้อมเป้าลงนวมหน่อย
มัน มันล้อเลียนอะ <chuckles> มันล้อเลียนหนักเกินอะอะไรอย่างงั้นน่ะเออผมว่าแค่บอกเขาให้ดีมันก็ไม่น่าขนาดนั้นเปล่าวะสุดท้ายก็คือก็อย่างงั้นน่ะคุณ
เอออะไรแบบนั้น อา ใช่ไง คือถ้าเจตนาเขามาเพื่อกวนตีนมาโพสต์แบบกวนส้นตีนเลยอะไรเงี้ยผมเข้าใจว่าคนจะล้อนะ
อืม
แต่ถ้ามาโพสต์แค่แบบว่าอย่างนั้นอย่างงี้แล้วเขาไม่รู้จริงอะไรอย่างงี้ก็ไปบอกเตือนเขาดีๆหรือคุยดีๆกว่านี้หน่อยไหมเอออะไรแบบนั้นใช่
อืม อาลุ่มอล่วย อารุ่มอล่วย อืมอะไรอย่างงั้น
มันต้องรุนแรงถึงขั้นว่าทำให้เขาลบตัวตนในอินเทอร์เน็ตไปเลยงี้ผมว่าใจร้ายไปหน่อยนะ
อะไรประมาณนั้น
เออจริงโคตรใจร้ายเลย
ใช่ เอาหนักจริงไอ้เหี้ยแบบหนักจริงก็คือ Discord ผมอยู่ Discord ใช่เปล่าแม่งเตะกูออกดิสเฉยเลยเหี้ยไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
อ้าว ได้เหรอวะ
<laughs> โดนผมก็โดนเลยโดนเขาเคลียร์คนจริงตอนนั้นน่ะแบบหลอนเลย
เกิน
เออน่าจะโดนทุกคนแหละน่าจะโดน
อะไอ้เหี้ย
โอ๊ยเกินเกิน
ทุกคนแหละ
ใช่ครับเหมือนประมาณ
ไอ้เหี้ย
โห
ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับคุยเรื่องมดแดงคุยเรื่องเซนไตอะไรอย่างงี้ นะก็จะมีคนออกมากระดกแว่นโชว์นะครับซึ่งถ้ามันผิดถ้ามันอะไรจริงอันเนี้ย
ใช่
get นะพอเข้าใจได้แบบพยายามช่วยแบบว่าแก้ไขเนื้อหาให้ถูกต้องอะไรอย่างงี้แต่ว่าบางคนก็ชอบพิมพ์แล้วบางทีมันเป็นเรื่องที่มั่นใจอะไรเงี้ยบางทีเราเกิดการใส่อีโก้ใส่ ความเบียวลงไปแล้วมันกลายเป็นเหมือนกับว่าเรากำลังอวดฉลาดโดยไม่รู้ตัว อะไรแบบนี้นะครับผมนึกภาพง่ายๆแบบว่า
ดีเคเบอร์หนึ่ง
สมมุติว่าในนี้ไม่มีใครทำอาหารเป็นเลยโอ้ยไข่เจียวผมง่ายมากก็ตอกไข่ลงไปแล้วก็กวนน้ำมันเจียวเจียวแล้วก็ทอดเสร็จแล้วเนี่ยมันคำพูดมันดูแบบ มีความแบบก้าวร้าว aggressive มีความแบบว่าอวดอ้างใช่ไหมอะไรแบบนี้
เฮ้ยนี่
ใช่
ภาพไงการสะท้อนออกไปอ่ะ
ใช้ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้มือทำบอกให้เยอะ
เออ
<coughs> ไม่ได้ใช้มือทำ
ใช้สมองคิดไต่ตองทำ
<laughs>
นะครับกว่าจะทำออกมาได้เลยแบบนี้ใช่ไหมครับดีโอเค
ไม่ได้ใช้มือทำบอกให้ไม่ได้ใช้มือทำ
บอกใช้ตีนทำก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคิดงี้แล้วกัน
ปกติเราใช้ เอ้ยเอ้ยอะไรเอ้ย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 
โอเคโอเคได้นะครับ
อืม
ซึ่งไอ้พวกเนี่ยนะครับมันเป็นภาพสะท้อนในเชิงสังคมวิทยานะครับผมถึงขั้นต้องไปหาเลยนะว่าพฤติกรรมแบบนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับใจนึงเนี่ยก็คิดว่า ก็เป็นอคติเป็นความโกรธอะไรหรือเปล่าแต่ว่ามันมีคำที่นิยามอยู่นะครับนั่นก็คือ moral authority นะครับหรือว่าความต้องการมีอำนาจทางศีลธรรม ของสังคมนั่นเองนะครับผมที่ต้องบอกเลยว่าพวกเขาคิดว่าการได้ควบคุมการได้อยู่เหนือคนอื่นเนี่ย โดยถึงแม้ว่าอาจจะดูใจร้ายหรืออะไรเป็นอย่างก็ตามเนี่ย แต่เพื่อความถูกต้องเขายอมสละได้ทำได้แต่สุดท้ายแล้วมันกลายเป็นว่าแฟนดอมอ่ะมันควรจะเป็นสถานที่พักใจสถานที่ที่แฟนคลับมาคุยกันมาผ่อนคลายมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรกันแต่มันดันกลายเป็นเหมือนกับว่าเป็นสนามสอบที่ต้องคอยวัดพลังตัวเองอยู่เสมอว่า ถ้าความรู้ตัวเองไม่ถึงจุดเนี้ยคุยกับเขาไม่รู้เรื่องคุยกับเขาไม่ได้นะอะไรแบบนี้ กลายเป็นแบบนี้ไปซะอย่างนั้นนะครับ
อืม
พอจะเห็นภาพขึ้นไหมครับว่าแรงจูงใจพวกเขาพอมันเป็นใน
ก็
part นี้แล้วเนี่ยมันรู้สึกว่า มันก็ไม่ต่างจากที่เราคุยกันไปในตอนต้นจริงๆนะว่าก็คือความต้องการอะถูกแต่วิธีการมันผิดจริงๆความรู้สึกก็หลงผิดด้วยคิดว่าไงครับดี
มัน ก็ตามนั่นแหละมันเลยทำให้แบบว่าเขาเรียกยังไงนะสภาพ commu อ่ะมันแบบ toxic อ่ะมัน toxic มันไม่ได้ toxic เพราะมันด่ากันด้วยเพราะมัน toxic เพราะบรรยากาศมันแบบมันไม่ใช่อ่ะนึกออกป่ะแบบเกมบางเกมแม่งก็เล่นแบบชิวๆอ่ะแบบเล่น story อะไรเงี้ยชิวๆและแม่งไม่มี PVP นะเว้ยแต่ในกลุ่ม commu แม่งเสือกเป็น PVP เฉยเลยอย่างงงเลยเออมันกลายเป็นตีกันอ่ะแบบ
อืม แล้ว
นั่นแหละ
แล้วไอ้ที่อะไรนะไอ้กลุ่มที่พูดถึงอ่ะไอ้ตอนที่ผมอยู่2-3 ปีแรกอะแม่งอย่างนั้นอะแล้วผมก็เป็นคนไปวอเขาด้วยซ้ำ เออ
โอ้โฮ
เออ แบบว่าเป็นนักรบผู้ผ่านสมรภูมิตรงนั้นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าสรุปแบบมนุษย์ชอบการชก
<chuckles>
ยกเว้นกลุ่มวาร์ปสามัคคีหรือแบบเท่าเทียมผมพูดเลยไม่จริงนะครับ
ไม่จริงไม่จริงโอ้ยไม่จริง
ผมขออนุญาตชก
ไม่จริง ไม่จริง
นะครับเพราะว่า
<chuckles>
กลุ่มวาร์ปเนี่ยผมเจอมากับตัวนะครับผมขออนุญาตพูด
<chuckles>
part ตรงนี้นี่จะ18บวกนิดนึงนะครับใครฟังแล้วไม่โอเคก็ต้องขออภัยล่วงหน้าก่อนแล้วกันแต่ผมต้องพูดความจริงนะจะมีคนชอบบอกว่าโอ้ยกลุ่มคุยการเมืองทะเลาะกันอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้กลุ่มวาร์ป สามัคคีกันสุดแล้วไม่จริง บอกเลยนะครับผมจะยกตัวอย่าง scenario เป็นเรื่องสมมุตินะครับ มีคนคนหนึ่งครับ
ครับพี่
แปะวาร์ปลงไปในกลุ่มครับเป็นน้องคนหนึ่งละกันเป็น character อนิเมะตัวละครหนึ่งวาบวิวหน่อยละกันอ่ะนี่ยกตัวอย่างแปะมาทุกคนก็อ่ะกดไลค์ว้าวหูชอบอย่างนั้นอย่างนี้มีคนมาไม่รู้มาจากไหนแหละเพราะว่าเป็นตัวแบบเป็นอวตารที่ไม่มีหน้าไม่มีชื่อมาถึงพิมพ์ดำไม่ชอบ เห็นแล้วคัน มาเลยคอมเมนต์ดำแล้วมันทำไมมึงไม่ชอบไงได้ฟรีมึงไม่เอาเหรออะไรแบบเนี้ย
<laughs>
เก็ตป่ะมีนะเว้ย แล้วก็จะมีคนสวนอีกว่าโอ้โหของดีขนาดนี้ไม่เอาได้ไงมึงบ้าหรือเปล่าโง่แล้วแล้วก็จะมีคนบอกว่าใครจะไปชอบว่าของแบบนี้อะไรอย่างงี้ มันมีคนเห็นต่างในทุกๆกลุ่มครับผมมั่นใจเลยว่ากลุ่มวาร์ปก็มีคนต่อยกันอย่างเช่น
อืมใช่
เชี่ยเฮ้ยเอ๊ะ
ไม่ต้องอะไรมากก็ได้น้อง A อ่ะผู้ชาย A กับผู้ชาย B ผู้ชาย A ชอบคนหนึ่งผู้ชาย B ชอบอีกคนหนึ่งเอาสองคนนี้มาเปรียบเทียบกันแล้วบอกว่าใครเดียวกันเนี่ยคุณได้คนทะเลาะกันแล้วง่ายมากเลยมันง่ายมากเลยจริงๆที่ทำให้คนทะเลาะกันเว้ยในกลุ่มวาร์ปก็ทำได้เว้ย
อืม
เอ้ยน้องคนนี้แสดงละครดีกว่านะเว้ยไม่ว่ะกูว่าคนนี้ดีกว่ามึงจะมาเหยียบหิ้งกูได้ยังไงวะอะไรแบบนี้มันมีครับมันมีทุกที่ไม่เว้นแม้กระทั่งกลุ่มแจกวาร์ปกลุ่ม
นี่
layer กลุ่มคอสเพลย์กลุ่มอนิเมะกลุ่มเกมมีหมดครับออมดิเสริมเลยครับยังไงฮะ
ครับเออนี่ผมไปสืบราชการรับเทเลแกรมมาเพราะว่าอะไรว่าไอผมไปต่างประเทศบ่อยอะแล้วซิมทูไฟแบบซิมอะไรเงี้ยแม่งจะหมดอายุ
ครับผม อืม
ก็เลยเอาเบอร์แม่งมาสมัครแล้วไปสืบราชการลับในกลุ่มที่แบบมันพิมพ์ต่อกันอะโอ้โหเทเลแกรมแม่งแบบว่าแบบมันเคลมว่าแบบเอ้ยเอารูปเมียเก่าแฟนเก่าอะไรมาลงมีคนมีว่าเฮ้ยไม่เห็นสวยเลยดำอะไรเงี้ยอย่างนี้เลยแล้วแม่งก็แบบใส่กันเลยเออ
ครับผม เออ เนี่ย
แบบใส่กันแบบไลฟ์สดๆอ่ะ
นัว บอกเลยต่อยกันคนชอบมีภาพจำว่ากลุ่มวาร์ปก็แค่แบบว่าวาร์ปครับวาร์ปครับขอครับขอครับขอครับไม่มันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วคนยุคใหม่เริ่มมีด้วยความที่
เออ
อืม
คอนเทนต์เรื่องนี้มันเปิดกว้างมากขึ้นใช่ไหมทุกคนก็จะแบบมีสิทธิ์เลือกมากขึ้น ก็ต้องมีคนเห็นต่างกันมากขึ้นก็ต้องมีการต่อยกันเกิดขึ้นเพราะงั้นผมเถียงขาดใจครับว่ากลุ่มวาร์ปมีคนต่อยกันนะครับจีจีครับได้ยินแล้วรู้สึกไงครับพอจะบอกว่าทุกที่มันมีโอกาสชกกันได้เสมอหรือต่อยกันได้เสมอครับถ้าความเห็นต่างกันเกิดขึ้น
อืม อาโอเคครับผม
นะครับผม
มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็เห็นทุกที่นะครับ
อืม
ก็
ครับผม
โดยเฉพาะไอ้คอมมูเกม ที่ผมอยู่ มันก็เป็นเช่นนั้น <laughs> คือทุกที่แหละครับแต่ไอ้ตรงที่เป็นกลุ่มวาร์ปอ่ะอันนั้นก็น่าตกใจหน่อยผมคิดว่าเขาจะสามัคคีชุมนุมกันนะฮะแต่เปล่านะครับมันก็มีทะเลาะกันอยู่ดี ก็คงไม่มีที่ไหนแล้วล่ะที่คนจะไม่ทะเลาะกันนะครับ
เสมอเลย
ใดๆก็คือถ้าทุกคนไม่ได้เป็นไปตามน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันหรือว่าลงรอยกันก็ต้องเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นนี่ไม่ได้เป็นในมุมในตำรวจด้อมด้วยซ้ำแต่เป็นคนที่
อืม อืม
ความคิดเห็นต่างกันแล้วก็ทะเลาะกันได้แต่ทุกคนก็มีจุดยืนไงนึกออกใช่ไหมเพียงแต่ว่าจุดยืนใครถูกใครผิดอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องของความชอบก็ว่ากันไปแต่พอมันกลายเป็นในมุมของตำรวจด้อมแล้วปุ๊บแบบผมดึงกลับมานับอย่างสวยๆนะครับก็คือเขาจะคิดอยู่แค่เสมอว่า ความคิดเห็นของคุณคนอื่นไม่สำคัญเท่ากับความถูกต้องและความสวยงามของภาพลักษณ์ที่คนนอกมองเข้ามา ซึ่งคนนอกมองเข้ามาถามจริง คุณเป็นคนนอกมองเข้ามาคุณเห็นคอมมูกันทะเลาะกันด่ากันทุกวันเนี่ยคุณรู้สึกว่า คุณอยากเข้าไปแจมไหมครับคุณอยากเข้าไปอยู่ด้วยอยากไปอยู่ในสังคมอยากไปอยู่ในด้อมนั้นหรือเปล่าครับถามใจตัวเองดูผมเป็นผมผมก็ตอบผมไม่อยากเข้าครับ เพราะว่า
อืม
เว้นแต่ว่าเขาอยากจะหาสังเวียนสักสังเวียนหนึ่งอยู่แล้วอะไรเงี้ย
สั่งเป็นนักชกใช่ไหมแบบอยากเข้าไปต่อยคนอะไรอย่างงี้
<chuckles>
เอางี้
สนุก
มันขึ้นอยู่กับเจตนาเว้ยถ้าแบบเรา เราสำหรับส่วนตัวนะคือแบบไม่ได้อยากไปอะไรอ่ะแบบนึกออกว่าแบบไปเก็บข้อมูลมาเล่นเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบคนแม่งอยากจะต่อยอยู่แล้วอ่ะอันนั้นก็อีกเรื่องนึง
อืม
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 โอ้ย
<chuckles>
ร่างกายอยากกระโดนกระตุ้น
อะไร
อยาก
ธรรมดา
แบบนั้น
กระตุ้น
เออ
แต่อ่ะอันนี้ผมก็จะขออนุญาต
<chuckles>
reverse ในมุมกลับอีกด้านหนึ่งด้วยเหมือนกันแล้วกันนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของผมกับออมดีนะครับว่า แล้วถ้าไม่มีตำรวจเลยก็ไม่ได้ถูกใช่ปะล่ะความรู้สึกเรามันบอกอย่างนั้น
ครับ
แต่ต้องเป็นตำรวจดีอ่ะไม่ใช่ตำรวจอ่ะความรู้สึกเราอ่ะ get ไหมคืองี้เว้ยจูจะพูดให้ฟังประมาณว่าคือการมีตำรวจอ่ะมันดีมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียคือ คนเราพอเวลามีอำนาจแล้วใช้อำนาจในทางที่ผิดอ่ะ มันก็จะกลายเป็นแค่คนบ้าอำนาจไงแต่ถ้าเราใช้อำนาจแล้วมีเหตุผลและถูกต้อง คนก็ชอบคนก็เข้าใจและคนก็ไม่พยายามที่จะ แบบมีความคิดที่ไม่ดีต่อคนคนนั้นอ่ะเก็ตใช่ป่ะแบบว่าถ้าเราวางตัวเป็นอะไรเงี้ยเรามีหลายๆคนที่เขาทำงานเป็นแอดมินกลุ่มแบบเป็น10กลุ่มเลยแต่เขาอยู่ได้เขาไม่เคยโดนชก
ขอฟัง
แบบวางตัวดีมากอะไรเงี้ยก็มีอยู่แต่ถึงอย่างนั้นแล้วขนาดเขาวางตัวดีมากแล้วก็ยังโดนชกอยู่ดีเพราะเขามองว่า เข้มงวดไปเปล่าแต่คำว่าเข้มงวดของเขาคือแค่3จาก10อ่ะไม่ได้เต็มถึง6ถึง7ด้วยซ้ำอ่ะแต่คนบางคนรู้สึกว่า3 ก็เข้มงวดแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แบบคนงี่เง่าอ่ะเก็ตใช่ไหม
อืม
มีตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะครับมีเกมเกมหนึ่งนะครับที่ ภาคแรกเนี่ยดังมากโหจะเกือบเป็นต้องบอกว่าเป็น Game of the Year อยู่ช่วงนึงเลยนะครับผมพอออกภาค2มากระแสเริ่มลบแฟนคลับเริ่มด่านู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้นะครับคุณน่าจะรู้แล้วผมพูดถึงเกมอะไรนะครับคุณนอมดีนะครับใช่ไหม
อืม
ช่วงแรกๆของกลุ่มเกมนั้นน่ะนะครับพอไม่มีการควบคุมไม่มีการตั้งแอดมินคุมกฎ
อืม
คุมอะไรให้เรียบร้อยปุ๊บอะทุกๆวันนะครับจะมีสิ่งหนึ่งในกลุ่มนะครับที่โคตรน่ารำคาญมากๆเลยก็คือ เวลาเล่นเกมเกมหนึ่งจบนะเขาจะมีการ capture replay ในส่วนการเล่นที่ดีที่สุดในเกมเกมนั้นนะครับของตัวเองนะครับมาแปะลงกลุ่มแล้วก็แปะประมาณแคปชั่นว่าเท่ไหมครับผมเท่ไหมครับผมปัดได้ผมเท่อย่างนั้นอย่างนี้ไหมฮะ มันก็จะกลายเป็นอย่างที่เห็นนะว่ากลุ่มแม่งรกชิบหายนะครับอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็เต็มไปด้วย ความคิดเห็นที่บางคนก็มาชมโพสชมก็มีบางคนก็บอกว่าเฉยๆก็มีหรือบางคนขั้นมาด่าว่าเล่นได้แค่นี้ต้องเอามาอวดเลยเหรออะไรอย่างนี้นะครับมันเกิดความไม่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งพอไม่มีตำรวจควบคุมก็เละนะครับพอคุมมากเกินไปก็ไม่ชอบสุดท้ายแล้วในความรู้สึกตรงๆเนี่ย ออมดีรู้สึกเหมือนผมไหมว่า มันไม่ควรจะตึงหรือหย่อนเกินไปมันควรจะกลางกันแหละแต่ต่อให้กลางจนถึงที่สุดแล้วจริงๆก็จะยังมีคนงี่เง่าอยู่เสมอที่ก็ไม่รู้สึกว่า3ของเขามันคือ10ของเขาอะประมาณนั้นเก็ตไหม รู้สึกเหมือนกันไหม
อืม
มันร้อยพ่อพันแม่มันตอบยากอ่ะคือ
คนมันเยอะใช่ไหม
อืม
ถ้าใช่ถ้าเป็น10 ปีที่แล้วก็จะพิมพ์ประมาณว่าควยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลบแม่งเลย
<laughs>
ไม่แล้วก็ปิดเม้นต์ไม่แบบใบ้มันอะไม่ให้มันเม้นต์ไม่ให้มันตอบอะไรเลยเว้ยคิดว่าคุย
เตือนใบเตือน
<chuckles> เออคุยแล้วก็กดใบ้มันสัก7
จะ
วันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อาๆๆแต่เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นในยุคประมาณนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วเออ
ใช่เพราะว่า
ก็ปล่อย <chuckles> ทำอะไรทำ
ก็ปล่อยไปเลยแล้วกันช่างแม่งอะไรอย่างนี้ทำแล้วก็ทำครับเพราะว่า
เออไม่เฮ้ยไม่ทำอะไรก็ทำประมาณว่าแบบกูแบบ shadow ban อะนึกออกเปล่า
อ่า
กูรวบอะ <chuckles> รวบเงียบอะ
รวบเงียบ รวบเงียบเออประมาณนั้นคิดเหมือนกันไหมฮะจีจีเทพคอนครับว่าบางทีตำรวจมันก็ต้องมีการ
เออ <chuckles>
balance เรื่องของอำนาจด้วยมากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีฮะหรือไม่มีเลยก็ไม่ได้เหมือนกันคิดว่างั้นไหม
ผมคิดว่า ถ้าไม่มีเลยอ่ะมันก็เหมือนกับขาดอะไรบางอย่างในห่วงโซ่อาหารไปปะ บางทีธรรมชาติอ่ะมันจะมีปลาใหญ่กินปลาเล็กแล้วก็มีปลาที่ใหญ่กว่ากินปลาตัวนั้นอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ ถ้าขาดอะไรไปบางอย่างก็จะเยอะเกินไปแล้วไม่สมดุลผมว่าความพอดีคือสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะแต่ว่าในบางครั้งมันก็หาไม่ได้ มันก็จะเป็นอย่างนั้นผมว่ามันเรื่องพวกเนี้ยมันต้องปรับตัวไปเรื่อยๆมันไม่สามารถที่จะหาจุดตรงกลางแล้วก็อยู่ไปตลอดได้ยกเว้นแต่ว่าคอมมูนั่นแม่งจะสามัคคีชุมนุมกันอยู่แล้ว
<chuckles>
ซึ่งผมรู้สึกว่า
อืม
มันต้องปรับเรื่อยๆนะของแบบนี้มันต้องปรับเรื่อยๆครับ
อืม ครับผมมีคอมเมนต์บอกว่า
มัน ไม่สามารถที่จะ แก้แล้วแก้ได้เลย
อืมใช่ใช่ใช่
ครับคอมเมนต์
มีคอมเมนต์บอกว่าบางทีเราต้อง ทำอย่างเป็นกลางหา context หาความชัดเจนก่อนว่าต้องการจะสื่ออะไรทำอะไรอะไรแบบนี้ก็คือ
อืม
ง่ายๆเหมือนที่ผมบอกนะครับว่าบางทีก็ต้องมีความเป็นกลางให้เหตุผลเนาะแล้วก็ทำแบบเป็นระบบระบบอะไรอย่างนี้หรือบางทีบางคนกลิ่นมันออกเจตนามันชัดนะครับว่าโอ้โหวิ่ง
ใช่ๆ
วิ่ง warm มาเตรียมต่อยแล้วเตรียมชกเตรียมขึ้นเวทีอะไรอย่างนี้ก็มีนะบางคนเขาถามแบบใส่ซื่อจริงๆอย่างนี้ก็ต้องอาศัยความใจเย็นเนาะเพราะอย่างที่บอกมันคือสังคมมันคือการอยู่ร่วม
ใช่ใช่ <chuckles> ถูก
บางทีถ้าเราใช้เหตุผลกับคนมีเหตุผลมันจบ แต่ถ้าเราใช้เหตุผลกับคนไม่มีเหตุผลคุยกัน3
อืม
วันก็ไม่จบอยู่ดีนะครับมันเหมือนคุยกับก้อนหินนะครับไม่มีประโยชน์
ใช่
นะ
ใช่
แล้ว
คุยกับก้อนหิน
แบบไอ้โพสต์ที่พูดถึงเมื่อกี้แบบบางทีมันตั้งโพสต์แบบไม่ใช่บางทีหรอกไอ้ที่ ไปลั่นใส่มันอะ
อืม
มันโพสต์แบบกูรู้เลยว่ามึงกวนตีนอะ <chuckles> เออมันจะเป็นอย่างงี้มันจะมี
อืมอืมมี
อะไรแบบเข้าใจว่าเล่นเล่นแบบคุยดีไม่ได้อะเออก็เลยแบบมาเอามึงเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ <chuckles>
เออแต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้วอารมณ์เย็นขึ้นเยอะ
<chuckles> เข้าใจได้
ครับผม
รวบเก็บเงียบอย่างเดียว
มา
ใช่ก็เรื่องพวกนี้มันเป็นไปตามวัยด้วยไหมคิดว่างั้นไหมเพราะว่าคนที่มัก
ประมาณนั้น ใช่
เออ
จะชอบแบบว่าออกตัวล้อฟรีเนี่ยจะส่วนใหญ่จะเป็นเด็ก
อา
ยังคิดไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้อันนี้ส่วนตัวมองเป็นเรื่องวุฒิภาวะด้วย คนโตๆแล้วเขาไม่ทำงี้กันอะไรประมาณนั้นแต่
ใช่
โอ๊ยไม่
ก็มีคนโตๆก็ทำเหมือนกันใช่ไหม
โตแล้วโตแล้วก็มีอยู่
เออ
<laughs> พูดไป
ไม่ยาก มันยากมันตอบยากเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดแบบเอาในการที่แบบจะเป็นคอมแบบคนดูแล
เออ
commu จริงๆอะนะ
อืม
แม่ง
อืม
แม่งต้องมีความไม่ใช่แค่วุฒิภาวะเว้ยมันต้องมีความอดทนสูงมากแบบกัมปัตตะเนะที่จะไม่ด่าแม่งอะไรอย่างเงี้ยนึกออกเปล่า
อืม
<chuckles> เฮ้ยกูจะไม่พิมพ์ด่าแม่งหรือ
อืม
มี
กูแบบไม่พิมพ์ด่าแม่งอะก็แค่
มี
เป็นชิลกายชิล
รวบเงียบอะอะไรอย่างเงี้ย เออ
นี่อมดิมีรุ่นพี่เราคนหนึ่งเขาบอกว่าอย่าโปรสัตว์เขาใช้คำนี้
เงียบสุด
อย่าไปโปรดสัตว์ถ้าเราเห็นว่ามันเป็นสัตว์เลื้อนสัตว์เลื้อยคลานที่มาแค่มาก่อแกะกวนส้นตีนก็อย่าไปโปรดสัตว์ก็ปล่อยมันไปอะไรอย่างนี้เนาะ
เออ อืมแต่ถ้า
อืมใช่
ประมาณนี้
วันไหนมันไส้ก็กดรวบไม่เงียบเลยแค่นี้เอง
<laughs>
เอออันนี้จริงนี่จริงนี่ทำจริงนะทำจริงทำจริงเออเราไม่เถียงไงเราก็แบบ
ชอบจริง เออ
ใช่
ไป
อืม
ไปซะ
ถ้าจะให้สรุป
อืม
part นี้โดยตัวส่วนตัวผมนะ ว่าแรงจูงใจต้นๆน่ะอาจจะไม่ได้เห็นชัดเจนในทุกๆคนทุกๆหมู่เหล่าแต่ว่าถ้าเป็นตำรวจที่
อืม
พอจะคุยรู้เรื่องเป็นเกรดดีหน่อยก็อาจจะเป็นเพราะว่า เขาอยากได้ความถูกต้องจริงๆแต่วิธีการมันอาจจะสุดโต่งเกินไปอะไรแบบนี้ตำรวจชั้นเลวลงมาหน่อยก็คือกูไม่มีเหตุผลนะครับถูกกูคือความถูกต้องกูคือกฎอะไรแบบนี้ ประมาณนั้น
เฮ้ย
นะครับผม
ไม่มัน
เฮ้ยโบคุโนรูนอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเอ้ยเอ้ยแต่เอาจริงๆแม่งยากตรงที่ว่าเออบางแบบ
เฮ้ย
จะนับว่าเป็นอาชีพหนึ่งเลยได้ไหมมันก็ได้แหละนะ community manager อะไรประมาณเนี้ยซึ่ง
อืม อะไรแบบนั้น
ใช่ใช่ซึ่ง
ซึ่งนั่น คืองานไงมันเป็นงานที่ถูกมอบหมายมามีอำนาจไงแต่นี่ไม่มีอำนาจไม่มีใครแต่งตั้งเป็นเอง
ใช่ใช่ อ่าใช่อันเนี้ย
อันนี้เป็นเองคืออะไรใครขอ
อืม
เออนั่นแหละนั่นแหละมันเป็นสิ่งที่ unreliable เว้ยแต่ถ้า commu ไหนเขามีแบบที่จัดตั้งขึ้นมาจริงๆอ่ะอันนั้นอ่ะ ก็ไม่มีใครก็คงไม่มีใครทำแบบไม่โตอ่ะนึกออกป่ะ
เป็นสิทธิ์ขาดของเขาใช่ป่ะล่ะอำนาจการตัดสินใจเขาให้มาแล้วอะไรอย่างนี้
เออถ้า เออเออ ใช่ใช่ใช่ถ้าเป็นแบบจาก
อืม
official ค่ายเกมที่มาดูแล community manager อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอ่ะเขาได้รับเงินเขาต้องแบบ act professional อ่ะ
อ่าใช่วางตัวเป็น
แบบ ไม่ปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย <chuckles> เอออะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
มันจะเป็นอีกแบบมันจะเป็นอีก feel หนึ่งไปเลย
อืมครับผมนะ
อืมเข้าใจได้
โอเคแรงจูงใจมีอยู่มากมายนะครับดีไม่ดีก็ว่าไปตามเคสตามเคสแล้วกัน นะครับผมโอเคเราอยู่ part นี้กันนานพอสมควรเหมือนกันเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยแล้วกันเนาะ
นานอยู่พี่
ใช่เพราะว่าแรงจูงใจเป็นสิ่งที่พูดยากเพราะหลายๆคนคิดไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับ